สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวนาฬิกา MIDO Ocean startribute Gradient นะครับ รุ่นนี้นะครับก็ จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ของปี 2022 นะครับ เข้ามานะฮะ เดือนกรกฎานะครับ 2022 นะครับผมก็ รุ่นนี้ จะมี2สีนะครับ เป็นสาย rubber นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีเป็นตัว หน้าแดงนะครับ แล้วก็หน้าเทานะฮะ ปกติของ Tribute นะครับ ก็จะเป็นตัวสาย ก็จะมีตัวแรกที่ออกมานะครับ ก็คือจะเป็นตัว สายสเตนเลสนะฮะ แล้วก็เป็นเซตสายแถม ตัวสายผ้านะครับไนลอนสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับ น้ำทะเลนะครับ แล้วก็จะมีตัว two-tone 2กษัตริย์นะครับ แล้วก็อีก 2 รุ่นที่เป็นสายผ้านะฮะ อันนั้นก็จะเป็นตัวสีเขียวแล้วก็น้ำเงินนะครับผม ก็ของ Tribute นะครับ ก็ยังไม่เคยทำตัวหน้าปัดที่มัน เป็นไล่เฉดนะครับ พอมาเป็นตัวนี้นะครับ ก็ หน้าปัดก็ดูมีลูกเล่นนะครับผมดูวินเทจนะครับ เพราะว่าตัวสีก็ จะเป็นสีที่ เป็นสีไล่เฉดนะฮะ ตัวเรือนก็เป็นคอลเลกชันที่วินเทจอยู่แล้วนะครับของ Tribute นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกันใกล้ๆนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจาก ตัวหน้าแดงนะครับ ครับ หน้าแดงรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ หน้าแดงแบบ สีด้านนะครับผมก็ดูแบบ ไล่เฉดนะครับ จากแดงเข้มด้านในนะครับ ก็จะเป็นแบบไล่เฉด เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มันก็จะ match กับตัวขอบ bezel นะครับ ขอบ bezel เขาก็จะเป็นสีด้านนะครับดำด้านนะ ก็ดูวินเทจเอามากๆนะครับผมตัวนี้ ตัวเรือนก็จะเป็นแบบขัดเงาทั้งหมดนะครับ ก็จะมีตัวฟังก์ชันนะครับ ตัววันที่แล้วก็วันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราดูแบบ ตัวเรือนแบบหลายๆมุมนะครับ โอเค ก็ด้านข้างนะครับ ตัวเรือนคือ Tribute นะครับ ก็จะเป็นแบบขัดเงานะครับ ขัดเงาก็ แบบเงาทั้งเรือนเลยนะฮะ ก็จะแบบไม่เชิงแบบนาฬิกาดำน้ำเต็มที่นะครับ แต่จริงๆก็ใช้งานดำน้ำได้นะครับ เพราะตัวนี้มันจะกันน้ำแบบ200 เมตรนะฮะ เป็นเม็ดมะยมขันเกลียวนะครับผม ครับก็ให้ดูด้านข้างตัวนี้นะฮะ ก็จะมี crown guard นะครับ แบบแหลมๆนิดๆนะฮะ เอาไว้แบบกันกระแทกนะครับ แล้วก็ตัวสายเขานะครับ สายก็จะเป็นสาย rubber นะครับ แบบ ตัวนี้ก็ จะแบบ เจาะช่องระบายเหงื่อได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ระบายเหงื่อได้ดีนะครับเขาจะเจาะช่องนะครับแบบเวลา ลุยๆนะครับ คนแบบเหงื่อเยอะๆอะไรเงี้ยครับ คือจะแห้งไวมากนะครับผม ก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของสายก็คือจะดีไซน์เป็นแบบ ตามแบบขอบ bezel เลยนะครับ ลายของขอบ bezel เลยนะฮะนี่ ตัวเข็มขัดก็จะเป็นแบบ ตัว ขัดเงานะครับ ของ TB ก็จะเน้นขัดเงานะครับผม นี่ครับ ก็จะเจาะตามลายร่องเลยนะครับ สายก็จะเป็นแบบคลิกนะครับ คลิกเปลี่ยนได้แบบ ง่ายนะครับ เปลี่ยนได้สบาย หูสายเขาอยู่ที่ 21 นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าปัดแดงกันใกล้ๆนะครับ สีสด สวยนะครับสำหรับ ท่านไหนที่ชอบแบบสีแดงแบบเด่นๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับน่าจะโดนใจนะฮะ ก็มาดูอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีเทานะฮะ โอเคครับ สีเทานี่ก็เป็นสีที่แบบ แต่งตัวค่อนข้างง่ายนะครับ ไป ได้หลายๆชุดนะครับ ก็คือแบบใส่ชุดโทนไหนก็นาฬิกาตัวเนี้ยปัดแบบโทนดำโทนเทานะครับ ก็คือหรือว่าน้ำเงินนะฮะ มันก็จะเข้าได้กับแบบ หลายๆโอกาสนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวมาดูสเปคตัวเรือนนะครับ สเปคตัวเรือนเขาหน้าปัดก็อยู่ที่ 40.5 นะครับผม แล้วก็ความหนาตัวเรือนนะครับ ความหนาตัวเรือนเขาอยู่ที่ 13.4 นะครับ น้ำหนัก 100 กรัมนะครับ แล้วก็ตัวหูสาย 21 นะครับ หูสาย 21 ก็ ถ้าใครจะหาสายมาเปลี่ยนก็อาจจะ ค่อนข้างจะหายากนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเทียบหน้าปัดกัน 2 สีเลยนะครับผม ครับ ก็คือถ้าใครชอบแบบโดดเด่นนะครับ ก็มาสีแดงนะครับ ส่วนถ้าใครชอบแบบแต่งตัวง่ายๆนะครับ ก็ จะมาเป็นแบบสีเทานะครับผม ตัวนี้ตัวเครื่องนะครับ ก็จะใช้เป็นเครื่อง Caliber 80 นะครับ สำรองพลังงานสูงสุด 80 ชั่วโมงนะครับผมก็เครื่องเดียวกันกับตัว Tribute ตัวเดิมนะฮะ โอเค ก็เป็นเครื่องยอดนิยมนะครับ ตัวนี้ก็มาตรฐานความเที่ยงตรงนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมลองดูนะครับ บนข้อมือให้ดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เริ่มจากสีแดงเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาอยู่บนข้อมือนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผมก็ข้อมือ 15.5 นะครับ หรือว่าประมาณ 6 นิ้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะแมทกับคนข้อมือเล็กนะครับ คนข้อมือเล็กน่าจะโดนใจเลย คือแบบบางคนแบบว่าอยากใส่นาฬิกาสปอร์ตนะครับ อยากใส่นาฬิกาดำน้ำ แต่ว่าตามท้องตลาดมันมีแต่ไซส์แบบพวก 42 นะครับ 43 อะไรอย่างนี้ขึ้นไปนะครับ ก็คนข้อมือเล็กก็เลยอดนะครับ อันนี้ไซส์ 40 นะครับ คือค่อนข้างจะ match เลยนะครับ จริงๆสุภาพสตรีก็ใส่ได้นะครับ ก็ใส่ได้นะครับ รุ่นนี้นะฮะโอเค ก็ดูไม่ล้นเลยนะครับ ข้อมือเล็กกว่านี้ก็ยังใส่ได้นะครับผม โอเค พอสีเทาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสวยนะครับ รุ่นนี้ดูแบบดูวินเทจนะฮะผาน้ำก็มีนะครับ ผมก็จะส่องสว่างนะครับในเวลากลางคืนนะฮะ เห็นได้ชัดนะครับครับ ก็มาดูราคากันนะครับ อันนี้ ราคาออกมาอยู่ที่ 31,000 ถ้วนนะครับ ลดแล้วนะครับ ก็2กว่าๆนะครับ2นิดนิด2ต้นๆนะครับ ผมก็ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ฝากไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นช่องทางติดต่อ เพราะว่ารุ่นนี้ร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ผมไม่ดูก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ ทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ผมก็จะได้รีวิวคลิปนาฬิการุ่นใหม่ๆให้รับชมเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบการรีวิวนะครับ ผมพบกันต่อในคลิปหน้านะครับ